สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
โอ้บ่ได้เห็นน้อง TL หลายมื้อเลยแม่นบ่
แม่
ป้ากับลุงบ่เห็นอีหล่าเลยใหญ่เป็นสาวแล้วอยู่ปสามแล้ว สิไปแข่งอีหยังเกาะ
แข่งโครงงานภาษาไทย
บ่แข่งโครงงานภาษาไทยอยู่
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดสิได้ไปแข่งโครงงานอยู่ร้อยเอ็ดบ่
แม่
ไสเว้าให้ป้ากับลุงฟังเบิ่งกันน่ะเฮ็ดให้ป้ากับลุงฟังเบิ่งกันน่ะ
พี่น้องเอ๋ย คำตากา เมืองเฮาโพมหอม เซิ้นพี่น้องมาแวะ มายามเบิ่งแน่นะ มากินข้าวโฮมกัน มาเด้อพี่น้องเอ๋ย สวัสดีค่ะ หนาวหนาวหนาวใส่เสื้อนะ นอนใบชามีน้ำอยู่ ดูหนังนั้นเราใช้หู ดูหนังนั้นเราใช้หู อักษรนำหน้าดู มาเรียนรู้กัน อักษรนำหน้าดู มาเรียนรู้กัน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนเทศบาลคำตากล้า สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันโครงงานภาษาไทย เรื่องสนุกหรรษาในคำอักษรนำ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ ดิฉันเด็กหญิงปวรากาลจักรค่ะ อักษรนำออกเสียงได้สองลักษณะได้แก่ หนึ่ง อักษรนำออกเสียงพยางค์เดียว เช่น หยิบ หมด อยาก อยู่ และ สอง ออกเสียงได้สองลักษณะ ได้แก่ หนึ่ง อักษรนำออกเสียงพยางค์เดียว สองคำ ได้แก่คำว่า ถล่มและขณะคะ สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ ภาษาไทยเป็นวัฒนธรรมที่แสดงออกถึงความเป็นไทย เราทุกคนจึงช่วยกัน <laughs> อันนี้ข้ามไปเลยนะแม่
โอเคข้ามไปเลย
ข้อสังเกตคำอักษรนำ หนึ่ง อักษรนำมีตัวหอหีบปรากฏอยู่ในคำ สอง ไม่มีตัวหอหีบปรากฏอยู่ในคำ และ สาม มีออ่างนำยอยักษ์ เรามาร้องเพลงอักษรนำกัน อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนั้นมีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยาก จำเอาไว้มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยาก อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่ง ออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน การเรียนรู้เรื่องคำอักษรนำจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการเรียนวิชาภาษาไทยให้ประสบความสำเร็จ คณะผู้จัดทำโครงงานจึงสนใจและศึกษาจัดทำโครงงานเรื่องสนุกหรรษาในคำอักษรนำขึ้นเพื่อศึกษาถึงคำอักษรนำโดยใช้วิธีสำรวจคำอักษรนำจากนิทานที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามได้เรียนรู้ตามหลักสูตรจำแนกลงในตารางและจัดทำเป็นกล่องสุ่มตะกร้าอักษรนำค่ะ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับความรู้เรื่องคำอักษรนำจากหนังสือเรียนภาษาไทยที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามได้เรียนรู้ตามหลักสูตร จำแนกลงในตาราง นำมาเรียบเรียงเป็นกล่องสุ่มตะกร้าอักษรนำค่ะ ตัวอย่างนิทานที่เราได้ศึกษานะคะ นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม ณ ป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ กระต่ายตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ขณะนั้นลมพัดแรงทำให้ลูกมะพร้าวตูม กระต่ายตกใจ ตื่นขึ้นคิดว่าฟ้าถล่ม จึงวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว สัตว์ต่างๆเห็นกระต่ายวิ่งมา จึงถามว่านี่เจ้าหนีอะไรมา กระต่ายตอบว่าฟ้าถล่มฟ้าถล่มที่ใต้ต้นมะพร้าว พอราชสีห์ได้ฟัง ราชสีห์ก็ให้กระต่ายพาไปที่ต้นมะพร้าว พอมาถึงต้นมะพร้าว ราชสีห์ก็พบว่าเสียงตูมเกิดจากลูกมะพร้าวหล่นลงมานั่นเอง จึงบอกกับกระต่ายว่าคราวหลังเจ้าต้องมีสติ อย่าตื่นตกใจอะไรง่ายๆ เพราะจะทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายต่างๆตามมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตื่นตกใจเรื่องราวตาง้ๆ
มันออกมาแล่ ว
โอเค
ควรมีสติพิจารณาให้รอบคอบก่อนเชื่อค่ะ โครงงานชิ้นนี้ทำให้ผู้จัดทำมีความรู้ความเข้าใจเรื่องคำอักษรนำ เรื่องคำอักษรนำและสามารถนำมาปรับใช้ในการเรียนภาษาไทยในชั้นที่สูงขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านให้ข้อเสนอแนะและข้อซักถามขอเรียนเชิญค่ะ โรงเรียนเทศบาลคำตากล้าขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เตรียมไว้
อะไร
เตรียมไว้เพื่อไปซ้อมบอกไปไปโรงเรียนมาดิ น้ำเอายัง
อะไรอ่ะ
เอาแล้วเอลทีก็ไปแต่งตัวไปโรงเรียน
เอามาให้ป้ากินหน่อยในถ้วย
ไป สวัสดีค่ะ ยังซ้อมอยู่ ซ้อมไว้เดือนหน้า
เดือนนี้ เอ๊ะเดือนหน้า
เดือนหน้า
เดือนนี้
โอเค
มื้ออื่นนี่ เดือนมื้ออื่นนี่
ไปแต่งตัวไปโรงเรียนครับ
ไปร้อยเอ็ดเจอกันเรา
เป็นสิได้ไปแข่งที่ร้อยเอ็ด ตอนนี้กำลังซ้อมอยู่ ไปโรงเรียนแล้ว ฝนกระตก ไปโรงเรียนแล้วนางเอกน้อย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวอาทิตย์ก็ไปโรงเรียนแล้วครับ อุ้ยอะไรแนวดูดฝุ่น
เมื่อ อย่างวะ เอ๋
สกปรกนะแนวดูดฝุ่นนะ เห็นปะ
บาทไปประเทศลาวพุ่น
บ่ห้าบาทไปประเทศลาวพุ่น สวัสดีครับผมก่อน สวัสดีครับ เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายกับเพื่อนร่วมรู้จักครับ
เด็กชายเจตพลกลจักรครับไปเปิดประตูออกไปข้างนอกกัน
เด็กชาย
เตรียมตัวไปโรงเรียนกันครับ ส่งพี่ทีเอลแล้ว
ว่ามันฝนตก
อะไร
ว่ามันฝนตก
ฝนตกเลยเหรอ มาทางนี้มันเปียกมาทางนี้ปะ มาใส่รองเท้าแล้วมันสายเร็วๆ
ไม่เอารถมอเตอร์ไซค์ไป
ฝนคือตกอยู่สรุปเอารถมอเตอร์ไซค์ เอารถมอเตอร์ไซค์วะ รถใหญ่ไปปะ
มันรถไม่ไปปะ
พี่รองเท้าอยู่นี่ข้างล่าง
แม่มันเปียก
เปียกก็ใส่เลยเดี๋ยวมันก็แห้ง
แล้วมันก็แห้งเหรอ
ครับผม ไป ไปโรงเรียนกันได้ตังค์กี่บาทนะ
ห้าสิบบาท
หืม
ห้าสิบบาทไปเป็น
ห้าสิบบาท เขาเรียกยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทถ้าไปโรงเรียน่
ใช โอเค
ถ้าเอา เอาไปไปประเทศลาวนะ
อันนี้เงินประเทศไทย ไม่ใช่เงินประเทศลาว ใช่ไหม ไป <laughs> มาทางนี้ครับรถเราอยู่นี่ หนูรอแม่อยู่นี่นะสะแม่ไปถอยรถออกมา
อยากไปเลย
เอาแม่ถอยรถออกมาค่อยขึ้นรถ โอเคไหม
โอเคแล้ว
โอเคแล้ว อย่าทำนะ เดี๋ยวเสื้อผ้าเปียกนะถอยออกมา
ไม่ใช่เด็กอันนี้
โอเคป้ามายืนรอแม่ตรงนี้แม่ถอยรถออกมาหา โอเคไหม
โอเคแล้ว
โอเคแล้ว ยืนรอตรงนี้นะ แม่ถอยรถกันนะ โอเค คือรอแถวว่ามือนี่ใส่ชุดอย่างนี้
ไม่ใช่ที่เขาจับเป็นเนี่ย
ใส่ชุดสีขาวกับอันนี้ชุดนักเรียนเขาเรียกชุดนักเรียน
ชุดนักเรียน
เอาแม่ลืมที่นอนเดี๋ยวแม่ไปเอาที่นอนกันนะ เด็กชายเจตพล บ่เปื้อนละค่ะเปื้อนละเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เซ็ตก่อน โอ้ขี้โตมดีทึกล่ะ ไปเดิน มาฮอดโรงเรียนแล้วค่ะยายมาสายกันหมู่เลยแม่นบ่ ใช่ไหม
จ้ะ เอ้า
มาสายเอ้า
ทำไมฝนตกดูตรงนี้
ทำไมฝนตกรีบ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 เร็ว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  เดี๋ยวเปียกนะมาทางนี้มาทางนี้ลูกเปื้อนนะมาทางนี้ ไปเดิน
แม่แม่อยู่ จะหอน
ไป ฮะ
คือคือที่งานเลย
อีพี่ยังเองบอกโอเคโอเคไปสัน ไป เดี๋ยวพี่สิยังเองให้แม่เมื่อมาสัน ไว้แม่ไปส่งซะ
ฮะ
ให้แม่ไปส่งบ่ซะ
ไอ้แม่ไอ้เชียว
บอกไปซะ <laughs> คือว่าให้แม่ยังบอกให้แม่ไปส่งรองเท้ามาถอดรองเท้าตรงนี้ ถอดรองเท้าตรงนี้ โอเค ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนครับ
แม่เอาไว้เนี่ย
โอเค
แต่มันไม่เห็น
มาสายแท้เอาทีนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ยัง สวัสดีครับคุณแม่ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย เอาที่นอนอยู่รถ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปเอาที่นอนให้ก่อนนะ โอเครอตรงนี้ กลับมาจากไปส่งน้องเอลที่ไปโรงเรียนแล้วเรียบร้อยน้องปิ้นกะ ได้ไปเอาหน่อไม้มา ไปเอาหน่อไม้มาจากกันสวนของเรา น้องปิ้นก็มาอาบน้ำมันยังมาเผาหน่อไม้เผาหน่อไม้เคี่ยนไว้ เอาไว้ซุปหรือว่าไว้อันมกบ่ไว้มกเราก็เอาไว้ผัดจังสิพี่น้องเฮ็ดได้หลายเมนู นี่หน่อไม้อ่อนๆเลย จากโคกหนองนาของเราเผาแล้วก็เคี่ยนไว้ ใส่ตู้ไว้อืม ซุมหน่อน้อยๆสั้นๆมันเราก็สิไว้แกงเอาไว้ต้มไว้แกง ซุมใดที่มันยาวจั่งซี้ เราก็สิเผา เผาแล้วก็เคี่ยนไว้ส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็มาเฮ็ด หน้าที่ของแม่ปิ่น เฮ็ดหน่อไม้ไว้กิน เผาแล้วก็มาปอกออกแล้วก็เคี่ยนเคี่ยนเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วเราก็ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ยามเราอยากซุปหน่อไม้อยากอั่น เฮ็ดหมกไปจั่งซั้น ก็เฮ็ดได้ เฮ็ดผัดไปจั่งซั้น น้องปิ่นก็สิเคี่ยนหน่อไม้เคี่ยนหยังไว้ ถ้าน้อง แอล ที เลิกโรงเรียน เดี๋ยวน้องปิ่นก็สิแพ็คข้าวปุ้นไปส่ง ตอนนี้เส้นขนมจีนอบแห้งของแม่ปิ่นน้อง TL มีพร้อมส่งคือเก่าแล้วเด้อพี่น้องฝาก อุดหนุนแม่ปิ่นแหน่ เพราะว่าหาเงินให้ขาใหญ่น้อง TL ไปโรงเรียน หาเงินให้เพิ่นพอได้ค่าขนมไปโรงเรียน ถ้าเพิ่นเลิกโรงเรียนก็ อยู่ซื่อๆก็ค้ำ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำสวนก๊อกๆแก๊กๆก็เลยว่าขายของเสริมกันไป พอได้เงิน ซื้อขนมให้ขาใหญ่ให้น้องที่เอาไปโรงเรียน ยามมื้อเช้า อ่าก็ฝากอุดหนุนกันแหน่เด้อพี่น้องเส้นขนมจีนเรามีพร้อมส่งแล้วก็สิมีเส้นขนมจีนอบแห้ง มีปลา มีปลาแห้ง ปลาคอแห้ง แล้วก็ปลาแห้งย่างไฟ กับเขียดแห้ง มีพร้อมส่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้องปิ่นสิพิมพ์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิป เดี๋ยวพี่น้องอยากได้หยังทักมาเลย เดี๋ยวจั่งไว้พ้อกันในคลิปหน้า สบายดี